เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเช่นเดิมครับเราไปพูดคุยกับพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมตอนนี้พี่ต้อยพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับหนึ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกแล้วนะครับว่า โลกกำลังปั่นป่วนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เพราะไอ้อเมริกาเนี่ย สร้างความปั่นป่วนขึ้นมา วุ่นวายไปทุกที่
ครับ
เข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวที่เข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวนี่ไม่ใช่ทำตัวดี เป็นพี่ใหญ่เพื่อรักษา ความสมดุลของโลกอะไรไม่มีฮะ
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับผมเรียนเลยว่าวันนี้เนี่ยนะครับประเทศอเมริกา ไม่ได้เป็น มิตร ที่มีความจริงใจ
อืม
นะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ จากสิ่งที่ทีนิว ได้นำเสนอ ว่าอเมริกากับระบอบทักษิณนั้นมีความแนบแน่นกัน
ครับ
เหตุผลของความแนบแน่น เพราะทักษิณ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายทุนสามาน เชื่อมโยง ทำมาหากินกับทุนสามานโลก และหวังจะเอาประเทศไทยเนี่ยนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่ง ของผลประโยชน์อันนั้น ดังนั้น การที่ ทักษิณจะต้องได้ครอบครองอำนาจรัฐ และเป็นการครอบครองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ใช่ครอบครองแบบที่เรียกว่า ได้เลือกตั้งมาและได้เป็นรัฐบาล เพราะพวกเขามองว่า อันนั้นไม่ใช่เพราะบทเรียนที่ผ่านมาแล้วมันชัดเจน โครงสร้าง ที่แข็งแรง ของสังคมไทยอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์และกองทัพ ดังนั้น การที่จะต้อง บั่นทอนให้สองสถาบันนี้ อ่อนแอลง
ครับ
จึงเป็นภารกิจ ที่ทั้งสหรัฐอเมริกา และระบอบทักษิณ จะต้องดำเนินการ สหรัฐอเมริกาดำเนินการ ฟังดูเอ๊ะมันยังไงกันนะ มันจะเข้ามายุ่งได้ไงอ่ะผมมาเรียนแบบนี้สิครับ ท่านผู้ชมลองนึกเลย ว่าตอนที่ส่งกองทัพบุกเข้าไปอิรักเนี่ย สหรัฐอเมริกาทำได้อย่างไร มันก็สร้างข่าวไปทั่วโลกสร้างความชอบธรรม ว่าอิรักมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นภัยต่อโลก ต้องจัดการ แล้วส่งทหารเข้าไปจัดการ
ครับ
เอาซีเรียเลย ใกล้กับเวลาที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซี ไอ เอ เข้าไปสร้างกระบวนการอาหรับสปริง ไอ้นี่เป็นกลไกและเครือข่ายที่ ซี ไอ เอ เข้าไปสนับสนุนทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนซะยิ่งกว่าชัดเจน หรือแม้แต่ในฮ่องกงที่พยายามจะจุดปฏิวัติร่มจำได้ไหมครับ
ครับ
หนุ่มหนึ่ง
จำได้ครับ
เข้าไปสร้างกระบวนการของอาหรับสปริง ว่า คนมุสลิมต้องการประชาธิปไตยแบบพวกโลกตะวันตกแล้วทนไม่ไหวแล้ว และหลังจากนั้นเป็นไง ก็สร้างเครือข่ายของกบฏมา เครือข่ายของกบฏนี้เป็นกบฏที่ต้องการจะฟื้นฟูประชาธิปไตยขึ้นในซีเรีย แล้วสหรัฐก็ส่งเงินส่งกำลังเข้าไปสนับสนุน ไปผสมผสานจนกลายมาเป็นไอซงไอซิสเหมือนที่เป็นปัจจุบัน เพราะอย่ามาคิดนะครับว่าไอ้สหรัฐจะไม่กล้าส่งกำลังเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ซีเรียนะครับ มีรากฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงกว่าเรามีน้ำมัน มีเครือข่ายประเทศพันธมิตรที่ขนาดมีอิหร่าน นะครับมีรัสเซียเป็นพันธมิตรอันแข็งแรง ก็จะกล้าทำเลย
ครับ
และนับภาษาอะไรกับประเทศไทยเพียงแต่รอจังหวะและเงื่อนไขเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นไอ้เงื่อนไขและเวลาที่เหมาะสมคือต้องทำอะไร ก็ต้องบั่นทอนสถาบัน บั่นทอนกองทัพ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ เดินขึ้นมานะ ยกตัวอย่างเอา เนี่ยครับ ราชภัฏเนี่ย นะครับ หรือ สิ่งที่ได้นำเสนอไป เครือข่ายขอนแก่นโมเดลเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้าที่ทูตสหรัฐคนใหม่จะมาคนก็ตั้งข้อสังเกตว่านายคนนี้ไม่ธรรมดา ให้จับตานะ ให้จับตา เพิ่งไปพูด ที่สมาคม ผู้สื่อข่าวต่างประเทศมา เมื่อไม่กี่วัน
ครับ
เมื่อวันสองวันนี่แหละครับ ไปบอกว่าไงสหรัฐห่วงใย ในการที่ไทยใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ฟังดูดีๆนะครับ ในการออกความเห็น
หมายถึง ครับหมายถึงเกลน ทาวซันเดวี่ถูกไหมครับ
เกลนเดวี่ถูกต้องครับ
ครับ
ทูตคนใหม่เนี่ย นี่นะ ต้องระวังนะ ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มากเกินไปเห็นไหมล่ะคนออกความเห็นก็ไม่ได้ในวันนี้นะมีการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย มันเหมือนกับว่า ใครออกความเห็นเนี่ย แล้ว อำนาจรัฐของไทยเนี่ยใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปจัดการหมด เพราะจึงทำให้สิทธิ คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย จึงเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
ครับ
นั่นเป็นภาษาที่สื่อสารมาผมอยากจะบอกนะเกลนเดวี่ คือถ้าคุณอยากรู้ข้อเท็จจริง โดยความสุจริตจริงไม่ใช่การพูดนี้เพื่อให้สอดรับ กับการเคลื่อนไหว ของเครือข่ายระบบทักษิณเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดระบอบทักษิณขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ร้อยวันพันปีนะครับกฎหมายนี้ใช้มาเป็นร้อยร้อยปีมีคนทำผิดไม่ถึงสิบยี่สิบคนเลยครับ
ครับ
แต่ตั้งแต่เกิดปัญหาการเมืองเกิดระบอบทักษิณขึ้นในประเทศไทยเนี่ย คนกระทำความผิดคดีนี้เป็นสามสี่พันคนเพราะอะไรฮะ
อือฮึ
ก็เพราะขบวนการนี้แหละครับ บั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้บรรลุเป้าเหมือนที่ผมพูดให้ฟังมาตั้งแต่ต้น เพราะนี่คืออุปสรรคสิ่งที่ขวาง ทั้งเครือข่ายทุนสามาน ทั้งไอ้ระบบทักษิณที่ไป เชื่อม โยงกับไอ้พวกนี้ ถามว่าจริงไม่จริง ที่นิวนำเสนอใช่ไหมหนึ่งไปดูดิ
ครับผม
ตั้งแต่ในคู่มือการ์ตูนปิดลับทำมาโน่นไอ้นี่เราจะต้องเป็นเหมือนปลวกที่บ่อนเซาะเพราะพวกนี้คิดอย่างนั้นจริงๆว่าจะต้องล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ลงให้ได้ เพราะนั้นไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องการออกความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ มีส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งมันคือกระบวนการของการเซาะ โจมตี ผลิตสื่อ ผลิตเนื้อหา ที่บิดเบือนข้อเท็จจริง เพราะนั้น ถามว่า เกรนเดวี่ พูดด้วยความบริสุทธิ์ หรือเปล่าไม่หรอกครับ ก็กลับไปดู ใหญ่ทูตคนเดิม ก่อนหน้านี้ ที่สร้างกระบวนการ เพื่อให้ เครือข่ายของระบอบทักษิณเกิดความชอบธรรมขึ้นเดินทางไปเยี่ยมสถานีวิทยุเดินทางไปเยี่ยมเว็บไซต์ออกมาออกความเห็นทำโน่นทำนี่ อยู่ในแผนทั้งสิ้นเลยครับ
ครับ
เลิกคิดสักทีครับว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมิตร เขาเลือกข้าง ประเทศไทยมีข้างวันนี้ สหรัฐอเมริกาอยากได้ฐานทัพอู่ตะเภา มาใช้เป็นที่ปฏิบัติการจะเป็นข้ออ้างว่ามาตรวจสอบอากาศอย่างไรก็ตามแต่ แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น เกิดให้ ฐานทัพ อู่ตะเภาไป ไทยอยู่ตรงกลาง ระหว่างการเผชิญหน้าของสองมหาอำนาจ เหมือนกับเราเลือกข้าง กองทัพมีสติ สามเหล่าทัพและกองบัญชาการกองทัพไทย ทำหนังสือยับยั้งไปที่ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ถ้าเราเป็นสหรัฐเราจะโกรธไหม โกรธ แน่นอนครับ พอเรายึดอำนาจเห็นไหม เกิดแสดงปฏิญาในการที่จะ ประชาธิปไตยขึ้นมาทันที
ครับ
อียิปต์แบบเดียวกันทำไมไม่ทำอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าอียิปต์เนี่ยทหารมาโค่นรัฐบาลเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาไม่ชอบลงไป เราเนี่ยทหารมาโค่น รัฐบาลเลือกตั้ง ที่ เป็นทาสสหรัฐอเมริกา เพราะวันนี้นะครับ คนไทยต้องตั้งรับ และเลิกคิดว่าสหรัฐเป็นมิตร ต้องระมัดระวัง ส่วนรัฐบาลแน่นอนเลยครับในแง่การทูตก็ต้องดำเนินการไป ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายไม่ใช่ไปเอียงข้างโน้นข้างนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังในพื้นที่เวทีโลก
ครับ
ก็เอามา เปิดประเด็นกันเห็นนะครับว่าเราจะต้องระมัดระวัง กับทูตคนใหม่ของสหรัฐ ดูเรื่องตัวเองเรื่องตัวเอง พวกของตัวเอง ไปถล่มอิรักถล่มซีเรียคนตายเป็นแสนแสน ในข้ออ้างประชาธิปไตยของตัวเอง คนอพยพไร้บ้าน จากไอ้การที่ตัวเองออกมาพูดเนี่ยจากที่เขาประท้วงเนี่ยถ้าให้เขาแก้ปัญหาภายในของเขาเองเนี่ยอาจจะจบสิ้นลง ไม่เป็นแบบนี้ตอนนี้คนสิบสองล้านคนไร้บ้านกลายเป็นผู้ อพยพ ถามว่ามึงดียังไงนักหนา